ในการทำ CAM จากไฟล์ 2D นะครับ อย่างในกรณีนี้เป็นไฟล์ ที่เป็นนามสกุล DWG ซึ่งเป็นไฟล์ 2D แล้วเราต้องการคว้านรูจำนวนเยอะๆ ซึ่ง ลักษณะไฟล์ แล้วก็การเรียงของรู ไม่ได้เป็นระเบียบนะครับ คือกระจัดกระจายอยู่ แต่ว่าในขั้นตอนของการทำ CAM เราต้องการให้ มีการเรียงลำดับในการทำแต่ละจุดนะครับ โอเค มาดูวิธีการนะครับ เริ่มต้นก็คือ import ไฟล์เข้ามา อย่างตัวนี้ก็คือไฟล์ที่เป็น DWG นะครับ import เข้ามาตามปกติ เสร็จแล้ว ก็ไปที่ CAM นะครับ โอเค ถ้า โดยปกตินะครับ เราต้องการทำโปรไฟล์นะครับ อย่างกรณีอย่างนี้นะครับ ก็ต้องกำหนดที่ Setup เลือกเป็นโปรไฟล์ ถ้าเกิดเราครอบ ทั้งหมดนะครับ เป็นลักษณะคอนเทนต์นะครับ ปรับความ ละเอียดตามความต้องการ เสร็จแล้วเรามาใช้คำสั่ง ramp ในการทำงานเพื่อที่จะคว้านรูลงนะครับ ก็เลือกโปรไฟล์ เสร็จแล้วก็เลือกขนาด tool ที่ ต้องการ นะครับ คำนวณอย่างกรณีนี้คือมันคว้านออกด้านนอกนะครับ แล้วก็มาปรับที่ parameter ปรับ setting นะครับ เปลี่ยน right เป็น left นะครับ calculate ใหม่ท่านี้ก็จะเข้ามาอยู่ ด้านใน นะครับ เสร็จแล้ว ลักษณะของการลง ของ tool นะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็น manual ได้เป็น helical นะครับ เป็น R เท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ ระยะทิศเท่าไหร่ ก็สามารถปรับได้ โอเค ส่วนในเรื่องของความลึกนะครับ มาที่ boundary เนื่องจากมันเป็นไฟล์ 2D ผมให้ลึกลงไปสัก 5 มิลนะครับ ก็จะมีความลึกลงมานะครับ เบื้องต้นดูง่ายๆก่อน โอเค เสร็จแล้วก็คือเวลาที่เรามาดูปัญหาคือ มันวิ่งตรงไปในระยะที่ใกล้ที่สุด แล้วก็เฉียงออกมาในจุดที่เราไม่ได้ต้องการ คือเหมือนกับวนไป ตามใจตามที่ซอฟต์แวร์จะคำนวณซึ่งดูแล้วมันวิ่งไปวิ่งกลับนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าต้องการให้มันเรียงตามความต้องการของเราขึ้นอยู่กับลำดับขั้นตอนในการเลือกนะครับ อย่างวิธีการก็คือผมมาที่โปรไฟล์นะครับ ผมคลิกเลือกจากซ้ายไปขวานะครับ คือกลุ่มนี้ 2 ก็มาที่กลุ่มนี้ 3 มาที่กลุ่มนี้ 4 5 นะครับ 6 7 คือผมเรียงลำดับมาทีละขั้นที่พอจะเรียงได้ หรือตอนสุดท้ายผมเลือกเอา ที่เหลือ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ทุกอย่างก็ เหมือนเดิมเป็นโปรไฟล์2นะครับ เสร็จแล้วลองเปลี่ยนดู เป็นโปรไฟล์2คำนวณใหม่ จะเห็นว่าลักษณะของ toolpath ที่วิ่งก็จะ เรียงลำดับนะครับ ไปทีละ step ตามลำดับขั้นตอนที่ เราทำการเลือก นะครับ ก็ออกมาลักษณะนี้ นะครับ หรือว่า จะลอง ใหม่อีกทีหนึ่งเลือกเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นกลุ่ม ที่อยู่ใกล้เคียงกัน คือไม่ต้องเป็น x y ซ้ายขวาอย่างนี้ก็ได้ นะครับ โอเค เลือกใหม่อีกสักชุดหนึ่ง โดยการที่ผมเลือก ชุดนี้ ที่อยู่ใกล้กัน เลือกครั้งที่2อันนี้คือเป็นการเลือกต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าเป็นการแทนที่จะครอบพร้อมกันทีเดียวนะครับ ก็จะเป็น ทีละเซตออกมา ลักษณะนี้นะครับ นี่กลุ่มหนึ่ง นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่ง ส่วนตัวนี้ ก็อีกกลุ่มหนึ่ง นะครับ เหมือนกัน เสร็จแล้วปิด toolpath ตัวนี้ออกมาก่อน เปลี่ยนตัวนี้เป็นโปรไฟล์3คำนวณใหม่ดูอีกทีหนึ่ง ก็จะเห็นนะครับ ก็คือจะวิ่งเป็น กลุ่มเป็นกลุ่มชุดนี้มาที่กลุ่มนี้ แล้วก็วิ่งไปอีก ชุดหนึ่ง แต่ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ การที่จะเลือกทีละบรรทัด จะออกมาสวยกว่า แล้วก็อีกอันนึงถ้าต้องการที่จะทำเป็นลักษณะ โปรไฟล์ก็เหมือนกัน ถ้าโปรไฟล์นะครับ ผมเลือกทั้งหมด โอเค เปลี่ยนตรงนี้เป็น path ท้ายของเส้นนะครับ เป็น path เสร็จแล้วมาเลือกคำสั่งโปรไฟล์ ก็คือโปรไฟล์4 tool ตัวเดียวกัน ลองคำนวณดู โอเค ก็จะเห็นมันออกมาเหมือนกับ ramp คือตัวแรกเลยนะครับ โอเค ผม ลบออกไป เอาใหม่นะครับ Set up Profile ผมเลือก กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ 1 ผมเลือก กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 แล้วก็ กลุ่มที่ 4 นะครับ เปลี่ยนเป็น Path Apply โอเค แล้วก็มาเลือกโปรไฟล์ 5 ซึ่งเราสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็ลองคำนวณใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่ามันวิ่งมาเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปตามที่เราเลือกนะครับ อันนี้คือ วิธีการเรียงลำดับ ว่าเราต้องการรูไหนก่อน หรือจะเลือกคลิกทีละรูทีละรู ก็ได้ แต่อาจจะเสียเวลา ดังนั้นก็คือลากเป็นชุดเป็นชุดก็ได้นะครับ เช่นในกรณีที่เราไม่ต้องการให้มันเป็นกรุ๊ปนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือมันเป็นกรุ๊ปอาจจะมีวิ่ง สลับกัน ซึ่งเราไม่ชอบนะครับ ก็โอเค เราสามารถเลือกใหม่ได้ ลักษณะนี้นะครับ ก็คือโปรไฟล์ ผมเลือกให้เริ่มรูนี้เป็นรูที่ 1 2 3 ไล่มาเรื่อยๆ แล้วผมไม่อยากให้ tool วิ่งกลับมาที่นี่นะครับ ผมเลือกตรงนี้เลย แล้วก็สลับกลับมาที่นี่ อันนี้จะเห็นว่าผมวิ่งซิกแซกนะครับ วิ่งมาต่อที่แถวนี้ ขยับมาที่แถวนี้นะครับ วิ่งซ้ายมาขวา ขวาไปซ้าย แล้วก็ซ้ายมาขวา คราวนี้ ผมก็มาเริ่มจาก ตรงนี้ทีหนึ่ง ขวาไปซ้าย นะครับ เสร็จแล้วเนื่องจากชุดนี้มันอยู่ใกล้กัน ผมมาเริ่มจากรูนี้ นะครับ สลับลงมาเรื่อยๆ เก็บแถว มานะครับ แล้วก็จากรูนี้รูนี้ สลับกลับมา เพื่อไม่ให้มัน เคลื่อนที่ได้ แทนที่จะครอบนะครับ กลายเป็น คลิกทีละคลิกนะครับ ประเด็นคือตรงนี้ เพื่อไม่ให้มันวิ่งสวนกัน นะครับ คลิกทีละตัว แต่ว่าเป็นชุดเดียวกัน อย่างเช่นตัวนี้ 58 คลิกนะครับ ครอบนะครับ apply โอเค แล้วก็เดี๋ยวเอามาใหม่สักตัวหนึ่งอย่างเช่นอันนี้ผมปิดตัวโปรไฟล์ไป อย่างเช่น ramp ขึ้นมาอีกสักชุดหนึ่ง ลบออกไป แล้วก็เอาโปรไฟล์ตัวใหม่เข้ามา คำนวณใหม่ ก็จะเห็นนะครับ มันก็จะเรียงลำดับไปตามที่เราเลือกนะครับ ทีละรูทีละรู เสร็จปุ๊บก็ซิกแซกตามลำดับที่ เราเลือกนะครับ ก็ใช้งานเป็นลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะครับ